สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกภาษาพม่าด้วยกันต่อ จากคลิปที่แล้วที่เราได้เรียนไปในหมวดของคำศัพท์ Shopping ในวันนี้นะคะ วรรณก็ได้นำเอาคำศัพท์คำใหม่ และก็พาคำศัพท์นั้นมาฝึกสร้างเป็นประโยคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันเลยนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะ คำว่าเงินสด ในภาษาพม่าเราจะพูดว่าเงวตา เงวตา ประโยคตัวอย่างนะคะ ดีไซน์ก็ ดีแปลว่านี้ สายแปลว่าร้าน ดีไซน์ก็ ร้านนี้ ปิซีแวยิน ปิซีแปลว่าสินค้า แวแปลว่าซื้อค่ะ ยินแปลว่าถ้า ภาษาพม่าส่วนใหญ่นะคะ จะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าค่ะ ดีไซน์ก็ปิซีแวยิน ถ้าซื้อสินค้าที่ร้านนี้ งวยตาเนะแบ งวยตาคือเงินสด แน่นะคะ แปลได้หลายแบบมากเลยค่ะ แปลว่าและก็ได้ กับหรือแปลว่าด้วยค่ะ แบ แปลว่าแค่ และคานแด และคานแด แปลว่ายอมรับค่ะ ที่เมืองไทยนะคะ ที่เราเห็นชัดๆ ก็คือเขาจะเขียนว่ารับเฉพาะเงินสดนั่นเองค่ะ ในภาษาพม่าจะพูดได้แบบนี้นะคะเวตาเนแบและคาแน เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านภาษาพม่าพร้อมกันทั้งประโยคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีไซน์กะ ปิซีแวยิน เวตาเนแบและคาแน ถ้าซื้อสินค้าร้านนี้รับแค่เงินสดค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจคำต่อมานะคะ คำว่าบัตรเครดิต เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยว่า credit card แต่วันนี้นะคะจะเอาคำศัพท์ภาษาพม่ามาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าถ้าเป็นภาษาพม่านั้นจะพูดว่าอย่างไรค่ะ คำว่าบัตรเครดิตในภาษาพม่าพูดว่าอาจเวแวกัด อาจเวแวกัด ยกตัวอย่างประโยคง่ายๆเลยนะคะ มันเนกะแปลว่าเมื่อวานนี้ จะมะแยะอาจเวแวกัด จะมะคือดิฉันค่ะ แยะแปลว่าของอาจเวแวกัด บัตรเครดิต บัตรเครดิตของดิฉัน เปี้ยวตัวเด เปี้ยวแปลว่าหายค่ะ ตัวเดแปลว่าไป เปี้ยวตัวเดก็คือหายไปค่ะ หายไป ฝึกอ่านภาษาพม่าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเนกะจะมาเยะอาจเวแวกัด เปี้ยวตัวเด บัตรเครดิตของดิฉันค่ะ หายไปเมื่อวานนี้ ประโยคต่อมานะคะ เมเมไปสายเอกแทมา เมเมก็คือเมเมหรืออเมนั่นเองค่ะ ด้านในนี้นะคะ แฝงไปด้วยคำที่เรารู้จักค่ะ แต่คนพม่าเขาตัดและพูดให้สั้นลงนะคะ คำนั้นก็คือคำว่าแย่ ที่แปลว่าของค่ะ กระเป๋าเงินของคุณแม่ แต่พอคนพม่าเขาพูดสั้นลงนะคะ เขาก็จะตัดทิ้งค่ะ แล้วก็ใส่เอากามินแทน ทำให้เสียงเดิมที่เราเคยอ่านว่าเมเมนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเสียงเมเม เมเม เมเม ไปสายเอก กระเป๋าเงินของคุณแม่ค่ะ เทมาแปลว่าด้านใน ด้านในกระเป๋าเงินของคุณแม่ อจุยแหวกัดมาป่าบูลา มาป่าบูลา ไม่ได้ติดมาด้วยหรอ มาป่าบูใช้บ่อยมากเลยค่ะ เราสามารถแปลได้ว่าไม่ได้พกมา ไม่ได้เอามาก็ได้นะคะ คนเมียนมาชอบใช้มากๆเลยคำว่ามะป่าบูลา อจุยแหวกัดมะป่าบูลา ไม่ได้ติดบัตรเครดิตมาหรอ ไม่ได้พกบัตรเครดิตมาหรอ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านภาษาพม่าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมเม ไปสายเอกแทมา อจุยแหวกัดมะป่าบูลา กระเป๋าเงินของคุณแม่ไม่ได้ติดบัตรเครดิตมาหรอ คำศัพท์คำต่อมานะคะ คำว่าแคชเชียร์ ในภาษาพม่าเราจะพูดว่าเงวชีนเกาตา เงวชีนเกาตา นะคะ เกาตาก็คือเคาน์เตอร์นั่นเอง ประโยคตัวอย่างเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ลูเตเยา ลูแปลว่าคน เตเยานะคะ เป็นลักษณะนามคือหนึ่งคนเนาะ ลูเตเยา คนหนึ่งคน เงวชิงเกาตา มา มาตัวนี้แปลว่าที่ค่ะ ที่แคชเชียร์เกิดอะไรขึ้นคะ ปิซีตะคุ ปิซีคือสินค้าหรือสิ่งของค่ะ หนึ่งอัน หนึ่งชิ้นเราจะพูดว่าตะคุ เมะ คำเดียวนะคะ แปลว่าลืม จันแปลว่าเหลือค่ะ ตัวแดแปลว่าไปค่ะ เมะจันตัวแดนะ เมะจันตัวแดแปลว่าลืมไว้ค่ะ ลืมไว้นะคะ ลืมไว้ที่ไหนคะ ลืมไว้ที่แคชเชียร์ค่ะ เดี๋ยวอ่านภาษาพม่าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูเตเยา เงวชิงเกาตามา ปิซีตะคุ เมจันตัวเด มีคนหนึ่งนะคะ ลืมสิ่งของไว้ที่แคชเชียร์ เวลาเราแปลเราก็แปลให้สอดคล้องกับภาษาไทยนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเราพูดแบบไหน เราก็พูดแบบนั้นนะคะ ภาษาพม่าพูดแบบนี้ เราก็ดูแล้วก็ฝึก อ่า adapt ฝึก โดยการใส่ input เข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ค่ะ คำศัพท์คำต่อมานะคะ คำว่าลดราคาให้หน่อย ลดราคาให้หน่อย ภาษาพม่าจะพูดว่า ชอเปบาโอง ชอเปบาโอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปันตีกะ ปันตีแปลว่าแอปเปิลค่ะ เซ เซตัวนี้นะคะ แปลว่า ราคาก็ได้ หรือแปลว่าตลาดก็ได้ค่ะ แน่แน่ แน่แน่แปลว่านิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเนาะ ทั้งประโยคนี้ค่ะ เซเนเนเล่าชอเปบาโอง เซเนเนเล่าชอเปบาโอง เพื่อนๆสามารถนำไปฝึกพูดได้เลย หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ แปลว่าลดราคาให้หน่อย ลดราคาให้หน่อย ปันตีกะ เซเนเนเล่าชอเปบาโอง ลดราคาแอปเปิลให้หน่อย ประโยคตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ พเยตีกะ พเยตี แปลว่าแตงโมค่ะ เลลงอยู่แม่ เลลงก็คือสี่ลูก อยู่แปลว่าเอาค่ะ แม่แปลว่าจะ จะเอาแตงโมสี่ลูก เซชอเปบาโองนะคะ ทั้งประโยคนี้ค่ะ เซชอเปบาโองนะ เซชอเปบาโอง ลดราคาให้หน่อยอ่ะ เพื่อนๆฝึกตามทั้งประโยคนี้ได้เลยนะคะ เซชอเปบาโอง ลดราคาให้หน่อย จะเอาแตงโมสี่ลูก ลดราคาให้หน่อย พเยตีกะ เลลงอยู่แม่ เซชอเปบาโอง คำศัพท์คำต่อมานะคะ คำว่าใบเสร็จค่ะ หรือคนไทยจะพูดว่าบินนะคะ ภาษาพม่าพูดว่าเปียซา เปียซา ยกตัวอย่างประโยคกันค่ะ จะมาเซแวได จะมาคือดิฉัน เซแปลว่าตลาดก็ได้ หรือแปลว่าราคาก็ได้ แวแปลว่าซื้อ แวแปลว่าซื้อ เซแว เซแวแปลว่าซื้อของค่ะ ได้แปลว่าทุก ภาษาพม่าจะเอาคำว่าทุกไว้ข้างหลัง ไว้ข้างหลัง ภาษาไทยจะเอาคำว่าทุกไว้ข้างหน้ายกตัวอย่างเช่น ทุกคนนะคะ หลู่แปลว่าคน ทุกคนเราจะพูดว่าหลู่ได้ ทุกวัน คำว่าวันก็คือเน ทุกวันพูดว่าเนได้ เพราะฉะนั้นเซเวได้ก็คือทุกครั้งที่ซื้อของค่ะ เปียซาเนปิซี เปียซาก็คือบินค่ะ หรือใบเสร็จ เนแปลว่ากับ ปิซีก็คือสิ่งของ อัมเย อัมเยแปลว่าเสมอหรือว่าประจำค่ะ ใต้สิแปลว่าตรวจ ประโยคนี้ทั้งประโยคนะคะ เราจับใจความได้ว่าทุกครั้งที่ซื้อของดิฉันทำไมคะ จะตรวจใบเสร็จกับสิ่งของเสมอนะคะ หรือตรวจเป็นประจำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านภาษาพม่าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะมาเซเวไดเปียซาเนปิซีอัมเยไตซิดแด ทุกครั้งที่ซื้อของดิฉันจะตรวจใบเสร็จกับสิ่งของเสมอ ประโยคต่อมานะคะคำว่าเบลเล่าจ้าแล บางครั้งเราก็พูดว่าเบลเล่าแลก็ได้ คนที่เขาพูดว่าเบลเล่าจ้าแลนะคะ ความหมายของเขาก็คือเขาไม่ได้ซื้อสินค้าแค่หนึ่งชิ้นค่ะ เขาซื้อหลายๆชิ้นอ่ะแล้วก็เวลาเขาจะคิดเงินนะคะ เขาก็จะแบบคิดทีเดียว คิดทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะเบลเล่าจ้าแล ราคาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เปียซามาอยู่ดอบูนะคะ ใบเสร็จไม่เอานะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยวันก็พูดเหมือนกันค่ะ คือไม่เอาใบเสร็จนะคะ เปียซามาอยู่ดอบูค่ะ ไม่เอาใบเสร็จนะนะคะ หรือไม่ หรือใบเสร็จไม่เอานะคะ อ่านภาษาพม่าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เบลเล่าจ้าแล เปียซามาอยู่ดอบู ราคาทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใบเสร็จไม่เอานะคะ และสุดท้ายค่ะ คำนี้นะคะ คำว่าคิดเงิน ไปสารชีแม่ ไปสารก็คือเงินค่ะ ชีแม่ก็คือเคลียร์นะคะ เคลียร์ ไปสารชีแม่ก็คือเคลียร์เงินค่ะ ในภาษาไทยก็คือคำว่าคิดเงิน หรือเราจะพูดสั้นๆว่าชีแม่ ชีแม่ คนเมียนมาก็เข้าใจนะคะ เดี๋ยววรรณจะให้วิธีง่ายๆเลยค่ะทุกคน เวลาทุกคนไปร้านอาหารนะคะ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย จะเรียกพนักงานเสิร์ฟเนี่ยมาคิดเงิน ทุกคนสามารถทำท่านี้ค่ะ จับปากกานะคะ คล้ายๆจับปากกา แล้วก็ทำท่าเขียนค่ะ ทำท่าเขียน ทำแบบนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ให้เขานะคะ เขาจะรู้ทันทีเลยว่าโต๊ะเราเนี่ยต้องการ คิดเงินค่ะ เขาก็จะไปห้องครัวหรือไปหลังร้านนะคะ คิดเงินเราก็เอาบิลมาให้เราค่ะ คนไทยเราก็จะแบบทำท่านี้ใช่ไหม เนี่ยมือกลมๆวงๆรอบโต๊ะแบบนี้ใช่ไหมคะ แปลว่าคิดเงิน ในภาษาพม่าเนี่ยเราทำท่านี้ค่ะ จับปากกาเนาะ คล้ายๆจับปากกาแล้วก็เขียนเขียนเขียนแบบนี้นะคะ เขาก็จะรู้เหมือนกันค่ะว่าเราต้องการคิดเงิน หรือเราจะพูดสั้นๆว่าชีแม่นะคะ ชีแม่คิดเงิน คำนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนๆพูดให้ติดปากเลยนะ ในวันนี้นะคะ วรรณก็ดีใจมากเลยที่ได้นำเอาคำศัพท์ที่น่าสนใจมาฝากนะ ส่วนในหัวข้อหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจวรรณกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย